หลุมศพปลาวาฬ
อืมครับ
riff มันก็น่าสนใจเสียงก็เหมือนแบบมันก็เหมือนไม่รู้เป็น minor หรือเป็น Mixolydian แต่ว่ามันจะมี harmonic ตอนท้ายของ riff หลักอะครับ
อืมครับ
ที่หาไม่เจอผมเลยเดาว่าที่จูน E flat ตอนเล่นหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนที่ผมแกะผมรู้สึกว่ามันเป็น
ครับ
แต่มันจะมี harmonic ข้างหลังที่มันเล่นไม่ได้ มันเหมือนมันจะต้องเล่นเป็น
อ่า
B หรือเปล่าครับ
จริงๆเพลงนี้มีประวัติครับ
ฮะ
ตอนทำทีแรกเลยมันจะเป็นคีย์ดี
คีย์ D ฮะ
คีย์ดีเพราะผมก็จะเล่นไว้ใน demo
อ่า
ทีนี้พอมันมีเมโลดี้ร้องแล้วเกิดคีย์นี้มันไม่เหมาะกับเสียงร้องก็เลยต้องเปลี่ยน
อ่า ลองไม่ได้ ของตา
ไปเปลี่ยนมาจนได้เป็นคีย์
B flat
B flat แล้วทีนี้คือก็เกิดปัญหาแล้วสิว่าเราจะเอาเสียงนั้นกลับมายังไงใช่เพราะฉะนั้นตอนอัดผมก็เลยเหมือนคาด
harmonic เล่นไม่ได้ ครับ
capo เป็น
พี่คาด capo ที่ช่องแรก
ช่องแรกแล้วก็เล่น
แล้วก็
B
B flat แต่ว่า
ใช่
มันจะเหมือนเรามองเป็น A แทนแล้วมันจะมี harmonic
สมมุติว่าเรามองเป็น A ใช่
เกิดขึ้นได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ที่ช่องที่
ช่องที่ 5นับจาก
ห้า อืม
capo
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ได้จูนเราไม่มี capo ก็มองถ้ามองเป็น
อืมอืม
A ทั้งหมดนะครับที่พี่เล่น
ครับ
octave หมดเลยใช่ไหมพี่
ครับ
ใช่ไหม A
ใช่ใช่ G
แล้วก็ G D แล้วก็กลับมา
ครับ
แล้วก็ harmonic ที่ผมหาไม่เจอครับมันอยู่ตรงไหนครับพี่
harmonic ใช่ครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ
อ๋อก็คือเล่นเป็นเนี่ยเลย
ใช่
ช่อง fret 5 สาย 6 5 4 แล้วก็
ใช่ fret ห้า สี่
fret 4
fret สายห้า
สาย 5แล้วก็ อ๋อ
ใช่แล้ว
อ่ามัน แล้วตอนเล่นสดทำยังไงครับ
ตอนเล่นสดก็ B flat เนี่ยแหละครับเพราะต้องร้องให้แบบ
อ๋อเพราะพี
ต้องเอาร้องให้ดีไว้ก่อน่
ไม่ได้เอากีตาร์ไปหลายตัวด้วยใช่ไหมส่วนใหญ่
ขี้เกียจครับ <laughs> ก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> เล่นแบบนี้แทน
อย่างนี้ไปเลย
เราก็หาโน้ตที่เป็นโน้ตของ harmonic ตรงนั้นน่ะมาเล่นแทน
ใช่
อ่า
ซึ่งจริงๆ
คือ
demo มันคอร์ดดีนี่มันเจ๋งอยู่แล้วครับ
เพราะตอนแรกอย่างที่บอกว่าพี่ก็เล่นตรงนี้ไปเลย
<laughs> ใช่
นะครับ
ก็เป็นเหตุนี้ใช่ครับ
นี่คือการแก้ปัญหา เพราะหลายๆครั้งคือในสตูดิโอกับเวอร์ชันเล่นสดมัน
ก็ไม่เหมือนกัน
สตูดิโอมันทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
อืมใช่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่พี่เพราะศิลปินดังๆหลายๆคนผมก็เห็นเขาก็ทำอย่างนั้นสตูดิโอมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแบบแล้วพอเล่นสดก็ต้องหาวิธีเรียบเรียงให้เล่นได้แล้วสนุกด้วยแล้วคนดูก็สนุก
อืม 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 ใช่ ใช่ส่วนใหญ่ทุกเพลงผมก็เป็นงั้นครับ
อืม
บางทีเราเล่นลาย rhythm แล้วก็ในห้องอัดนะครับ rhythm มีอะไรเงี้ยลายข้างบนลายอะไรเยอะแยะเงี้ยพอเล่นจริงเราต้องเล่นคนเดียวให้แบบคุมให้ได้เราก็ต้องเหมือนเรียบเรียงใหม่
ครับ ครับ คุมให้หมดนะครับ เพราะว่าพี่ต้าจะได้โฟกัสร้องได้เลยเล่นตรงไหนก็เล่นตรงไหนไม่เล่นก็ร้องอย่างเดียวก็ได้
ใช่ ใช่แล้วที่เหลือผมก็แบบคอยดูแบบให้มันคุมครอบคลุมไป
ใช่ไหมครับ อ่า